เฉาก๊วยอร่อยที่สุด
อร่อยค่ะ
ในในภูเก็ตเลยค่ะเฉาก๊วยคุณยาย
พังงาแล้วหนูมาพังงาเหรอได้เนี่ย
พังงาหรือยังตรงนี้อันนี้มันยังไม่ข้ามไง
ยัง
อันนี้ตรงสะพานสารสิน
อันนี้คือภูเก็ต
เอาเหรอ
ใช่
เกตฟังนู้น
ภูเก็ต
เอาเหรอ
ถ้าข้ามสะพานไปถึงเป็นพังงาค่ะ
อันนี้เราอยู่เราอยู่ขอบภูเก็ต
มาเลยนะคะมาเลยค่ะเฉาก๊วยคุณยายค่ะอร่อยมากค่ะเฉาก๊วยนมสดค่
อ่ะ สองแก้ว
ถามถามเจนะนุชจะเอาไหมนั่น
ะ อร่อยมากๆมีเพลงเพราะๆฟังด้วยแล้วก็แล้วก็อยู่ริมทะเลตรงตรง ตรงสะพานสารสินพอดีนะคะเนี่ยตรงสะพานสารสินพอดีค่ะอากาศดีมากบรรยากาศดีมากอยากให้ทุกคนมานะคะมากินเฉาก๊วยเฉาก๊วยนมสดอยู่ซิเนี่ยคุณยายทำน่าอร่อยมากเลย เอออยากให้ทุกคนมาชิมนะคะ ยั่วยั่วจ้าคุณยาย
มองกล้องหน่อยคุณยาย
เอาเป็น